แม่ค้าบนกันทุกคนแหละ อ่าคืนนี้พอกันเลยเจอกันแล้วก็พี่น้องเออ นำนิยายก็มาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังออกบอกเรื่องกันตรงนี้นะ <laughs> แล้วก็พี่น้องสงสัยว่านั่งต้มนี้ร้องแต่เพลงเก่าๆ อันนี้ไม่พลื้อคืนนี้ เอาเพลงไม่ไม่มาแปลงมาจังหู เอาของโลโซมั่งเอาของปางมั่งนานเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แม่ขอบคุณเจ้าของลาด ให้มาลอยมาลอยหนึ่ง <laughs> น้องแดงน้องแดง <laughs> น้องแดงนี่ก็เรียกคืนว่าชื่อทั้งว่าไปหนังในห้องอาหาร อันนั้นแต่งชุดดำไปน้อยนักร้องท่ามาพี่แดงทำไมแต่งชุดดำอ่ะ <laughs> น้องแดงน้องแดงว่าเมียตายแล้วน้องเหอวะ <laughs> ตั้งนักร้องยิ่งอ่ะตายเมื่อไหร่เมื่อวานเห็นซื้อกับข้าวในตลาดนี้ตลาดลุงปี้น้องแดงว่าไอ้เรียกคืนว่าเลยมันเยี่ยวในปลาร็อกหัวจ้อแตดความเดียวเลย <laughs> นุกมังอันนี้นั่งลุงนะพี่น้องนะอย่าเดินนึกไว้อื่น นั่งลุง แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้ามากันมักโดยเฉพาะวีซีดี ของร้านลูกมีเศร้าลูกป้อมแบะแต่ใคร เพื่อรณรงค์ไอ้พวกแต่เล่นกอล์ฟไอ้พวกแต่ตามไปจำพวกไอ้แต่ของปลอมนั้น ทำให้ซีดีพี่น้องทันเสียหมดจนรู้ไหมเล่นของปลอมมันมันทำยาบยาบมัน ซีดีของฐานซื้อมาเป็นหมื่นบางที ทุกก็ซีดีปลอมไปที่เขาอัดมาปลอมปลอมมันแป้นหนึ่งก็ซื้อมาตอนทุนสามสิบมาค่ายแปดสิบมั้งมันจะตั้งโตค่ายมั้ง ปรากฏว่าพี่น้องเขาไปใช้สองสามทีก็ไม่ได้ยินเสียงแล้ว แต่บางทีซีดีทันพังแล้ว แล้วก็นั่งต้มนี้มีผักพวกอยู่มีร้านอยู่ด้วยกันสามร้าน ร้านหนึ่งก็ของลูกบ่าวของของไอ้น้องเป็ดนั้น น้องเป็ดเนี่ยก็เป็นเจ้า ที่ได้นำคาราวานสินค้ามาส่งคนลูกกองพวกนี้พวกไม่เป็นเกลือกันให้มันนำคาราวานสินค้าไปทุกๆแห่ง แล้วก็นำหนังตะลุงวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่กัน แล้วก็นำวีซีดี ร้านก็ลูกเป็ดแล้วก็ร้านก็ลูกลูกเคยแหละพวกลูกเจ้า ของลูกทนนั้นในต้นแก้วแท้ ถึงร้านของผู้ว่าพ่มกันมาใคร <laughs> นวดตังดำปีมันเดียวออกรวย <laughs> นะเพลงไรมั้งกันทั้งต้นไปลองกันนี้ลองให้เป็นตัวอย่างสักนิดเผื่อหล่อแพ่นนะ เออมาลิมันได้ได้เพลงไรนะเพิ่งแต่งแรกว่านี้ คนที่แต่งเพลงนี้คือนั่งธีรวุฒินะครับ อ่า ไอ้น้องเหนื่อย อันนี้ลูกศิษย์ผมกันแล้วเล่นดีนั่ง มาแต่งเพลงครับผม นะมันแปลงแต่งดีแต่งเพลงแปลงดีแต่ว่าของผมนู้ผมแปลงเองมันตึงก่อยควังแต่ว่าผันปรือ ผมคนมั่วๆอยู่แล้ววันแต่ว่าตื้นตึงตื้อว่านั่งเล่นกันแล้วกัน เพลงแรกที่ผมมีรองคืนนี้นะ ผมมีรองหัวคอยเลยตะคิด เพลงมาจากเพลงน้ำตาหมดแดง ของผมนี่เปลี่ยนมาเป็นเหยี่ยวหมดแดง เหตุที่เหยี่ยวหมดแดงเพราะว่าบักห้ำมันคนลาวมันอดนี่มันไปแย่งหมดแดงอะไร เสร็จแล้วปรากฏว่าหมดแดงเหยี่ยวใส่ตาก็เลยนั่งรองอยู่ร้องเพลงเหยี่ยวหมดแดงเอ้า ขึ้นดนตรีที่น้อง ร้องให้เป็นตัวอย่างสักนิดนั่นเลยร้องเพลงนี้ครับ แสบตาจังนั่งน้ำตาริน บ่มีอีหยังกิน นั่งกินแต่ข้าวเฉยๆ กับข้าวดีๆบ่มีมีแต่น้ำเคย จนเหลือจะเอ่ยจนเอ่ยบ่เคยไปสาย ปุ๊บ พ่อพ่อพ่ออ่าลองเป็นตัวอย่างทีนี้เพลงต่อไป แปลงมาจากเพลงอะไร เพลงแม่ของของโซโล่ เออโลโซ โซโล่กระทุ่มกันนะทุกโต๊ะแต่ว่า <laughs> ได้ไหมเท่าใดฮะ อ่าเพลงมาจากอ่าได้ เพลงมาจากโซโล่อะไร อ่าเพลงอะไรเพลงนี้แก้วตาป้าปอกเออแก้วตาข้าปอกอ่า อ่าเพลงแม่เออเพลงแม่ของแก้วตาข้าปอกเออเพลงนั้นนะ อ่าผมมีรองไงไงขวางสักนิดนะเอาขึ้นขึ้นขึ้นหัวมวลแล้ว เอา <laughs> รอดเวลาเล่นเอาจริงเลยแต่เดียว เพลงนี้เพลงของไอ้เหนื่อยพอไอ้เหนื่อยมันชอบกิน ป่านนี้ จะกินอะไร อยากแกงไก่ ตั้งนาน คิดถึง ต้มไก่บ้าน อยากมาตั้งนาน เมื่อไร จะได้กิน วิ อืม ควังนิยายในเรื่องไอ้หนุ่มนาล่มนะครับอย่าลืมซื้อ วี ซี ดี ที่แท้ต้องลูกมีเศร้า มาจาก ไอ คิว ดี Media นะครับหรือว่าห้างราชธานีและมาจาก ธนาคารเพลงแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช เปตีหรือว่าอนุชิตสกุลอมรสร้างสรรค์ครับ เชิญชมหนังตะลุงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับสวัสดีครับ โอ้ เราว่าโอ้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  โอ้โอ้หรือโออา โอเอแล้วโอรัก รักนะโอ โอโองาม มาปราดโบราณฉันเพียรและเรียนรู้รถมองภาพพดเพ่งผิด พินิจสิ้น การรอยกรองรองครับนับว่าเป็นศิลปินในแผ่นดินก่อนเก่า โบราณกาล ชนทั้งพ้องก็มองเห็นว่าเป็นนักปราชญ์ประชาชาติยกย่อง โดยที่ท่านไม่มองผ่าน ศิลปินยกระดับเข้ากับราชการเคยปรึกษางานถึงจอมเท้าเจ้าแผ่นดิน แต่มาถึงศิลปินรุ่นเราอยู่ในเงามืดเงินกักฟืดงานกักว้อย มานั่งรอยกรองสิ้น จนโด่งดังวังให้เด่นและนั่งกินเป็นศิลปินรองครับ ก็นับว่าน่าเห็นใจ ไม่เหมือนดาวบนฟ้าหรือพวกดารานั่งคนเขาคลังยกยอง เพราะมันเป็นของใหม่ รัฐบาลท่านก็นุ่นน่าอุ่นใจความเป็นไทยเอกลักษณ์ เดียวนี้ชักให้เรรวน หนังตะลุงมโนราท่านว่าเป็นของเก่าคนไทยเราเว้นว่าคลอง รัฐบาลตองสงวน เราเปรียบเสมือนสงวนป่าแต่พารถไปดันกันหมดควรป้อมชักชวนให้ดูหนัง บางคนไม่ควังเลย นโยบายที่แจ่มชัดฟังแล้วให้คัดหูเมื่อเลี้ยงหมูไม่ได้ขาย ยังรอวันเชบไม่เลย เอกลักษณ์ชาวปักใต้เกือบจะหายไปเลยเห็นว่าเชยเพราะชื่อนั้น ท่านบอกว่ายังโบราณ ไม่เข้าขั้นบัณฑิตบางโรงพูดผิดเพี้ยนบางล้อเลียนภาษาศัพท์ ที่มานั่งคับขาน บางคนตายแต่ลืมตีนโดยสันดานกลับประจานศิลปิน ในแดนดินของตน งอผมเป็นนั่งอย่างห่วงพี่น้องนะเรื่องของนั่ง เราผมยังห่วงเรื่องของนั่งแม่นะ เราผมเป็นนั่งอย่างห่วงเรื่องของนั่งจะประทังไปได้ หรือวันข้างหน้าจะหลายพ้น ถ้ารัฐไม่ช่วยชนไม่ชายนี่ใครกังวลไม่ทันทนไทยไม่เถิด ไม่ชวนกันเชิดชูไทย เพราะ Made in Thailand เนี่ยมันเส้นขึ้นคัดเป็นสมบัติชิ้นเก่า หนังตะลุงนี่แหละแม่คาดคนเอาใจใส่ ผมมานั่งบอกเล่าให้พ่อแม่ได้เข้าใจควักหนังตะลุงไทยกับบ่าวสาว น้องน้าชาวไทยแลนด์ ผมภูมิใจคืนนี้ที่มีไทยอย่างพวกทานยังให้การส่งเสริมหนัง ถือว่าทานยังห่วงแหน ถ้าท่านรักศิลปินทิ้นกำเนิด ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแลนด์เราก็เชิญแควนนั่งลงชม ออกคืนที่หนังปฐมมา งอเชิญแควนแควนนั่งลงชมเถิดนะแม่ คืนที่หนังปฐมมา